สวัสดีครับเรื่องเด็ด 7 ยับกับ channel ของ Hattrick Hero ในวันนี้ครับขอนำเสนอเรื่องราวตัวเทพฟรีคิกแห่งนักบุญ Southampton เจมส์ วอร์ด-พราวส์ผมถามก่อนนะครับถ้าคุณนึกถึงจอมปั่นฟรีคิกของพรีเมียร์ลีกในอดีตนะคุณนึกถึงใครก็ลองคอมเมนต์มาได้คุณอาจจะนึกถึงแลมพาร์ด ดร็อกบา โซล่า เบคแฮม ยอนอาเน่ รีเซ่หรือใครยังไงก็แล้วแต่ลองคอมเมนต์มาได้นะครับแต่ถ้าพูดถึงยุคนี้แหละครับคุณนึกถึงใครย้ำก่อนนะครับว่ายุคนี้และในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ นึกดูแล้วกันว่าคุณจะนึกถึงใครที่เป็นเจ้าพ่อลูกนิ่งของพรีเมียร์ลีกในขณะนี้ซึ่งวันนี้ครับผมจะพาไปรู้จักกับจอมปั่นฟรีคิกเรียกว่าเทพฟรีคิกของพรีเมียร์ลีกเลยก็ว่าได้ครับเขาเนี่ยถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆในการสังหารลูกนิ่งของพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลานี้เลยนั่นคือเจมส์ วอร์ด-พราวส์แดนกลางจากนักบุญ Southampton ครับนักเตะคนนี้ครับมีเอกลักษณ์การวิ่งถอยหลังห่างจากฟุตบอลเนี่ยประมาณ 4 ก้าวจากนั้นเขาคนนี้ก็วิ่งเข้ามายิงเลยตัวจะบิดและก็ลอยตัวขึ้นเหนือพื้นเล็กน้อยนี่คือท่า signature ของเจมส์ วอร์ด-พราวส์จนทำให้เหล่าแฟนบอลนั้นรู้สึกติดตาทั้งลูกฟรีคิกทั้งลูกคอร์เนอร์ซึ่งลูกบอลมันจะโค้งแบบสวยงามมากๆครับ ซึ่งวอร์ด-พราวส์คนนี้เนี่ยก็ติดทำเนียบแข้งที่ยิงฟรีคิกเป็นประตูมากที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งรายชื่อแต่ละคนเนี่ยผมว่าหลายคนน่าจะนึกออกนะในพรีเมียร์ลีกว่าจะมีใครกันบ้างไล่มาตั้งแต่คนแรกครับ18ประตูนะครับพรีเมียร์ลีกต้องมีชื่อเขาคนนี้เดวิดเบคแฮมครับเธียร์รี่ อองรี12ประตูเจียนฟรังโกโซล่า12ประตูครับเซบาสเตียนลาซัน11ประตูคริสเตียโนโรนัลโด11ประตูโรลองโรแบร์ครับสายพิฆาตอดีตสุดยอดนักเตะของนิวคาสเซิล11ประตูมาร์เทนกัมปีเดอร์เซน10ประตูเอียนฮาร์ท10ประตูแฟรงค์แลมพาร์ด9เจมี่เลดแนปก็9ครับโรเบโตโซลาโนก็9ส่วน8เนี่ยมี3คนครับคริสเตียนอีริกเซนควนมาต้าแล้วก็เจมส์วอร์ดพราวส์นั่นเองนะครับซึ่งวอร์ดพราวส์คนนี้เนี่ยมีส่วนร่วมที่ทำให้นักบุญทะยานขึ้นไปสู่จ่าฝูงของลีกจากการเอาชนะนิวคาสเซิลได้2-0เมื่อคืนวันศุกร์ย้ำนะครับว่าคืนวันศุกร์นะครับจนทำให้ Southampton เนี่ยพังงาดขึ้นจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์โดยการทำไปแล้ว16แต้มจากการลงเตะ8นัดในลีกแล้วก็แซงแชมป์เก่าลิเวอร์พูลชั่วคราวที่มี16แต้มเท่ากันและตอนนี้ครับ Southampton เนี่ยมีผลต่างประตูได้เสียดีกว่าลิเวอร์พูลอยู่ที่2ประตูด้วยกันนะครับซึ่งสำหรับครั้งสุดท้ายเลยนะครับที่นักบุญทีมนี้ขึ้นนำจ่าฝูงลีกสูงสุดของอังกฤษเนี่ยต้องย้อนกลับไปนานมากๆนะครับ16 กันยายนปี 1988 ตอนนั้นเนี่ยพวกเขาชนะรวด3เกมแรกของดิวิชั่น1เดิมในปี 1988 ถึง 999 แต่สุดท้ายครับฤดูกาลนั้นจบตำแหน่ง Lucky Number จบที่ 13 นะครับซึ่งชัยชนะในเกมนี้ครับในล่าสุดของ Southampton นะครับทีมของลาฟฮัสเซอร์ฮูเทลเก็บได้ 16 แต้มอย่างที่บอกไปครับจาก 6 เกมหลังสุดพวกเขาผลงานดีมากครับชนะ 5 เสมอ 1 โดยครั้งล่าสุดที่เขาแพ้เนี่ยคือแพ้กับสเปอร์ 2-5 เมื่อกันยายนในช่วงต้นฤดูกาลที่ผ่านมาครับและจากการเก็บ 16 แต้มจาก 8 นัดทำให้ Southampton ในฤดูกาลนี้ทำสถิติออกสตาร์ทพรีเมียร์ลีก 8 เกมแรกดีที่สุดของสโมสรเทียบเท่ากับที่เคยทำได้ 16 แต้มเมื่อปี 2014 ถึง 2015 ภายใต้การนำทีมของโรนัลด์ คูมันครับ แล้ววันนี้ผมจะพาไปรู้จักกับเทพฟรีคิกแห่งนักบุญ Southampton เจมส์ไมเคิลเอ็ดเวิร์ดวอร์ดพราวส์หรือว่าที่เราคุ้นหูกันคือเจมส์วอร์ดพราวส์นั่นเองนะครับวอร์ดพราวส์นะครับเพิ่งจะอายุครบ 26 ปีไปเมื่อ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเขาคนนี้เกิดที่พอร์ตสมัธโดยเขาเนี่ยเข้าสู่อะคาเดมี่ของ Southampton ตั้งแต่ 8 ขวบเลยเลยครับและเขาเนี่ยใช้เวลาบ่มเพาะฝีเท้าในทีมเยาวชนของ Southampton เกือบ 10 ปีและก็ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์อย่างมากมายเพราะ Southampton ทีมนี้ถือว่าเป็นทีมยอดนักปั้นแห่งเกาะอังกฤษเลยทีเดียวว่าจะเป็นการ์เรตเบล ทีโอ วอลคอต ลุคชอ อดัม ลาลาน่า อเล็กซ์ ออกเฟรด แชมเบอร์เลนรวมไปถึงก็ไปซื้อนักเตะที่เก่งๆมาแล้วก็มาปลูกปั้นฝีเท้าดีๆก็เยอะแยะมากมายนะครับว่าจะเป็นซาดิโอ มาเน่ เดยัน ลอฟเลนนักเตะหลายคนฝีเท้าดีมากๆสำหรับ Southampton ทีมนี้ครับโดยหน้าของวอร์ดพราวส์ครับรอถึงอายุ 17 ปีทางไนเจล แอตกินครับกุนซือของทีมในเวลานั้นตัดสินใจดึงวอร์ดพราวส์ขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ในปี 2011 โดยวอร์ดพราวส์เนี่ยมีโอกาสลงเล่นในเกมลีกคัพเมื่อกันยายนในปี 2011 ซึ่งเป็นเกมที่เขานั้นออกเปลี่ยนคริสตัลพาเลสแต่ก็น่าเสียดายครับที่แพ้ต่อพาเลสไป 0-2 ต้องตกรอบลีกคัพไปอย่างน่าเสียดายแต่วอร์ดพราวส์ครับก็ถือว่าทำผลงานได้ดีทำให้ไนเจล แอตกินนั้นรู้สึกประทับใจในการเล่นที่นิ่งมีการวางเท้าที่ดีวางบอลได้อย่างแม่นยำและปั่นฟรีคิกสวยๆมากมายครับทำให้เขาเนี่ยได้มีโอกาสลงบอลถ้วยที่เก่าแก่อย่าง FA คัพด้วยนะครับโดยเขาเนี่ยลงสนามใน FA คัพรอบที่ 3 ซึ่ง Southampton เนี่ยบุกไปชนะโคเวนทรีได้2-1 และเกมนี้เองครับเจมส์ วอร์ดพราวส์สามารถทำประตูได้ในเกมนั้นและนี่คือการเบิกสกอร์แรกในฐานะทีมชุดใหญ่ของเขาและในฤดูกาลนั้นจบลงด้วยการที่ Southampton นั้นเลื่อนชั้นขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้สำเร็จส่วนวอร์ดพราวส์ครับก็ทำผลงานได้น่าประทับใจถึงแม้ว่าจะลงเพียงแค่2เกมเท่านั้นแต่เป็นสถิติที่ยอดเยี่ยมครับลง2เกมแต่ทำไปได้1ประตูจนกระทั่งในปีต่อมาครับในยุคกุนซือของ Southampton ทุกๆคนเจวอร์ดพราวส์เริ่มมีบทบาทมากยิ่งขึ้นนะครับไนเจล แอตกินออกไปครับเป็นพอชมาริซิโอ โปเชติโนจากโปเชติโนก็เป็นโรนัลด์ คูมันจากโรนัลด์ คูมันก็เป็นโครสปูเอล จากโครสปูเอลก็เป็นมาริซิโอเปเยกริโนมาเป็นมาร์คฮิลช์เควินเดวิสจนไปถึงราฟฮัสเซลฮูเทลกุนซือชาวออสเตรียคนปัจจุบันเจมส์ วอร์ด-พราวส์นั้นก็ได้มีโอกาสลงเล่นขึ้นมามากทีละนิดทีละนิดและก็ได้รับความไว้วางใจจากโค้ชแต่ละคนและเขาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ได้อย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับและเขาคนนี้ครับก็ได้สร้างความไว้วางใจไม่ว่าจะเป็นการเตะฟรีคิกการเตะลูกนิ่งคอร์เนอร์ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเรียกว่ารับสัมปทานหมดเลยลูกนิ่งของ Southampton แต่เขาก็ทำได้ดีจริงๆนะครับนั่นของวอร์ด-พราวส์คนนี้ครับเป็นคนที่ชอบการยิงฟรีคิกมาตั้งแต่เด็กแบบมากๆเลยนะครับฟรีคิกเนี่ยคือสิ่งที่ดีที่สุดของตัวเขาเพราะมันหมายความว่าตัวเขาเนี่ยมีโอกาสยิงประตูสวยๆเมื่อมีโอกาสยิงฟรีคิกคุณจะคิดว่านี่เป็นโอกาสที่ดีสำหรับการยิงประตูที่ยอดเยี่ยมผมเนี่ยยังรู้สึกประหม่าอยู่บ้างเพราะไม่มีโอกาสแบบนี้มากนักหากคุณฝึกซ้อมเรื่องฟรีคิกอย่างหนักมาตลอดสัปดาห์และพอถึงเวลาจริงคุณทำออกมาไม่ดีคุณจะรู้สึก fail แล้วก็เสียใจอาจจะสูญเสียความมั่นใจไปเลยก็ได้ตัวผมเนี่ยพยายามเน้นการยิงฟรีคิกโดยเล็งไปที่ตรงกลางประตูก่อนจะใส่การปั่นโค้งลงไปเพื่อให้บอลนั้นหนีมือของผู้รักษาประตูนั่นเป็นเทคนิคของผมผมมองว่าควรตัดโอกาสการเซฟของนายทวารออกไปโดยในทุกวันพฤหัสบดีคือช่วงเวลาที่ผมฝึกซ้อมการยิงฟรีคิกผมชอบถือถุงบรรจุลูกบอลและอยู่ห่างจากผู้คนผมพยายามฝึกซ้อมอยู่คนเดียวและอยู่ในมุมส่วนตัวผมเนี่ยพยายามสร้างเทคนิคการยิงฟรีคิกของตัวเองผมชอบที่จะถอยหลังห่างจากลูกบอลประมาณ 4 ก้าวจากนั้นก็วิ่งเข้ามายิงตัวจะลอยจากพื้นเล็กน้อยและก็ตัวนั้นจะมีการบิดเอวพอสมควรเพื่อให้ฟุตบอลนั้นโค้งและก็ฮุกลงไปนี่คือเทคนิคและก็การฝึกซ้อมของเจมส์ วอร์ด-พราวส์นั่นเองครับซึ่งในตอนนี้ครับทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยต่างพากันแหยงลูกฟรีคิกของวอร์ด-พราวส์กันไปแล้วนะครับไม่กล้าทำฟาวล์ในระยะทำการกันเลยทีเดียวตั้งแต่ระยะ 25 หลาลงมาเรียกว่าพราวส์นั้นมีโอกาสยิงยิ่งมั่นใจเป็นทวีคูณครับจนตอนนี้ครับวอร์ด-พราวส์เนี่ยกลายเป็นส่วนสำคัญที่ทีมขาดไม่ได้เลยนะครับและเขาเนี่ยเพิ่งได้รับสัญญาเพิ่มไปอีก 5 ปีถึงปี 2025 ในช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาและก็ได้รับความไว้วางใจให้สวมปลอกแขนกัปตันทีมจากราฟฮัสเซลฮูเทลกุนซือของทีมแทนที่ของปีแอร์เอมิลฮอยเบิร์กที่ย้ายไปสู่ท็อตแนมฮอสเปอร์มันจึงทำให้เขาเนี่ยรู้สึกฮึกเหิมและมั่นใจมากยิ่งขึ้นเพราะเขาคือเด็กก้นกุฏิของสโมสร Southampton แห่งนี้ณตอนนี้เขาได้กลายมาเป็นผู้นำของทีมแล้วนะครับโดยในตอนนี้เหล่าผู้เล่นของ Southampton ต่างก็เล่นด้วยความมั่นใจแต่ปัญหาก็คือการเสียประตูไปถึง 12 ประตูในลีกในตอนนี้แต่ข้อดีของ Southampton ครับคือมีแนวรุกที่ทำประตูได้อย่างต่อเนื่องแดนนี่อิงไปแล้ว 5 ประตูเชอาดัมก็ทำไปแล้ว 3 ประตูวอร์ดพราวส์ 3 ประตูรวมไปถึงเซนเตอร์แบ็กร่างโยงที่ขึ้นมาเล่นลูกกลางอากาศได้อย่างดีนั่นคือยานิกเวสเตอร์การ์ดแนวรับส่วนสูง 199 เซนติเมตรซึ่งนักเตะเหล่านี้ครับยิ่งเล่นยิ่งดียิ่งเล่นยิ่งมั่นใจ รวมไปถึงเจมส์ วอร์ด-พราวส์เขาคนนี้ได้รับความไว้วางใจจากเกเรต เซาเกตให้ติดทีมชาติอังกฤษไปเป็นที่เรียบร้อย ก็มาดูกันต่อไปนะครับว่าเจมส์ วอร์ด-พราวส์ผลงานจะดีแบบนี้ต่อไปมากน้อยขนาดไหน และถ้าดีแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ไม่แน่ครับ Southampton ทีมนี้ซึ่งเป็นทีมชอบส่งออกนักเตะออกไปอยู่แล้ว อาจจะถูกปล่อยออกไปร่วมทีมยักษ์ใหญ่ก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะเขาคนนี้มีฝีเท้าที่ดี มีการวางเท้าที่เฉียบคม และที่สำคัญครับเปิดบอลได้อย่างแม่นยำมากๆ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของตัวเทพฟรีคิกแห่งนักบุญ Southampton เจมส์ วอร์ด-พราวส์คิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาได้ แต่สำหรับผมแล้วเขาได้ใจเต็มๆในเรื่องของการเตะลูกนิ่งและฟรีคิกที่สวยงามของเขาครับ เรื่องเด็ด 7 ยับวันนี้ลาไปก่อน Hattrick Hero สวัสดีครับ